ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะคะแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะก็คือ พี่วารีนะคะโนเซนบาร์เออร์ออสเตรียเวียนานะคะก็ได้ให้งบประมาณนะคะมาซื้อแบตเตอรี่นะคะสี่ก้อนนะคะค่ะแล้วก็รวมทั้งสายไฟต่างๆนะเพราะว่าทาง พี่นะคะพี่วารีนะคะก็ได้ปริวัติสนับสนุนนะคะในการที่จะ ให้ใส่แบตเตอรี่อันใหม่นั่นเองนะคะเพื่อที่จะไปใส่รถไฟฟ้านะเดี๋ยวให้ วันนี้แอดชัยก็ได้ทำการจดรายละเอียดต่างๆนะคะให้มาที่ซื้อนะคะเรียบร้อยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะค่ะตอนนี้เราได้มาถึงที่นะคะร้านที่วานอนนะคะเป็นร้านที่แอดชัยเคยมาซื้อแบตเตอรี่นั่นเองและแล้วก็ได้แนะนำมานะคะตอนนี้ก็มาซื้อแล้วนะคะก็จะถ้าได้ไปก็จะให้แอดชัยนะเขาเรียกว่าใส่ให้เพราะว่าหนึ่งรถไฟฟ้านะคะที่เราเขาเรียกว่าที่เราใช้งานนะก็คือน้องส้มนั่นเองนะคะก็จะได้ขนนะคะเขาเรียกว่าขนเงินขนทองได้ด้วยนะคะแล้วก็ประหยัดเวลาย่นเวลาในการที่เราจะขนเงินขนทองนะคะเยอะขึ้นได้มากขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราก็มาถึงที่ ร้านที่วันเป็นแบตเตอรี่แบบนี้นะคะ นะคะก็สี่ลูกนะคะที่นี่นะคะก็มีอุปกรณ์ครบหมดเลยนะไม่ว่าจะเอ่ออุปกรณ์ในในการตัดหญ้านะคะหรือว่า ในการเกษตรหรือว่าอะไรต่างๆก็มีครบเลยนะคะค่ะ นี่ค่ะสาย เนี่ยตอนนี้นะก็ช่างก็กำลังจัดอุปกรณ์ให้กับเรานะคะว่ามีอะไรบ้างรายการที่แอดชัยจดมาให้นะคะอ่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งซึ่งอีกร้านหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าร้านตรงนี้หมดนั่นเองเราต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ ออกจากร้านแล้วนะคะมาเจอเออเขาเรียกว่าฝักบัวเนาะ
แม่น
ค่ะขายยังไงคะ
มัดละยี่สิบสามมัดห้าสิบค่ะ
สามมัดห้าสิบเอาแบบอ่อนๆอร่อยอร่อยค่ะหนึ่งร้อยบาท
จ้า จ้า
จ้า เนี่ยค่ะซื้อไปฝากลุงช่างแล้วก็ทีมงาน
ไม่แก่ค่ะบัวมันเป็นแบบนี้เฉยๆ
ค่ะ เสือกินกินถั่วไหม
เออเออถั่ว
เอาถั่วถุงหนึ่งด้วย
จ้า
จ้า
อ๋อนั่นไงเจ้าของร้านนู่น
โอ้ไหนเจ้าของร้าน
นู่นนู่น
โอ้โหนั่นไงตัวสีขาวนั่น
ไม่
เจ้าของร้าน
ไม่ไม่
โอ้โ
นั่งเฝ้าอยู่กับโต๊ะ
ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะ
หถามก็ไม่ตอบด้วย
ถามก็ไม่ตอบจริง
โอ้ไม่ถามไม่ตอบเลยว่าจะซื้ออะไรเนี่ย
เจ้าของร้านเจ้านั้นนะจริงเขาไม่จอบใครง่ายๆ
เออ ค่ะ ข้าวโพดอะไรคะแม่ค้า
ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อเอาสักถุงหนึ่งเอาอร่อยอร่อยนะ
เอารวมใส่ถั่วไหมสามอย่างห้าสิบ
ไม่ไม่อ๋อสามอย่างห้าสิบเอาเอา
แม่นจ้า
งั้นเอาเอามาเอามา เอาเอาถั่วสองแล้วกัน ข้าวโพดหนึ่งจ้ะ
จ้า
อร่อยอร่อยนะอร่อยอร่อยนะ
จ้าอร่อยค่ะข้าวโพดกวนเด้
เอ อ
อ
อ่ะนะคะช่วยอุดหนุนนะคะ
ค่ะ
ไปฝากทีมงานเรา อึ๊บอืม เนี่ยค่ะของโปรดบำรุง อืมนะคะโอ้ยน่ากินมากเลยนะ เอฟ ซี เพราะตรงนี้เป็นบ้านอะไรนะเสือนะ
บ้าน
บ้านนาบัว
บ้านนาบัว
เออที่เขาปลูกบัวเนาะ
เป็นหมู่บ้านปลูกบัว
ค่ะมีฝักบัวเยอะเลยนะคะอ่าช่วยอุดหนุนนะคะอันนี้อันนี้แถมให้ใครคะแถมให้ใครคะ
ให้ไหมให้โชเฟอร์ แถมให้โชเฟอร์ค่ะ
ว้ายตายแล้วใจละลายแถมให้โชเฟอร์โอ้โหโชเฟอร์หล่ออุ้ยตายแล้ว
โชเฟอร์หล่อไง ขอบคุณครับ
อุ้ย เอฟ ซีแต่เขาอะโดนให้แถม อ่ะโอเคนะคะหลังจากที่เรากลับมาจากการซื้อแบตเตอรี่นะคะ เราก็มาอัปเดตนะคะงานล่าสุดของทีมช่างนะคะช่างใหญ่นะคะอ่านะคะลุงช่างนั่นเองนะคะนำทีมโดยลุงช่างนะคะนำพาแอดชัยแอดชิดนะคะในการที่จะอู้หันไปเจอเด็กรถนักเรียนเต็มคันเลยครับพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะก็เขาเรียกว่าอัปเดตนะคะการเชื่อมเหล็กศาลา นะคะศาลาตั้งพระนะเพราะว่ายังไม่มีชื่อนะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรก็ยังไม่มีชื่อเพราะฉะนั้นก็ เอ่อเรียกชื่อว่าศาลาตั้งพระแล้วกันนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นการเชื่อมนะคะเชื่อมเหล็กก่อน เอฟ ซี ดูเสานะดูเสาก่อนนะคะโอ้ดู เขาเรียกว่าเสาต้นใหญ่มากเลยนะคะ ถือได้ว่านะมีความหนามากแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ย นะเสานะคะ เสาศาลาถือว่าทนมากเลยนะคะก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเชื่อมเหล็กนะคะเอ่อเสายังไม่มีการเทปูนนะเพราะว่าเอ่อเราสามารถขยับเขยื้อนได้นะคะอ่าขยับเขยื้อนได้แก้แก้ไขได้ นะคะ เอฟ ซี ดูทุกมุมเลยนะคะดูทุกมุม นะคะ
โอ้ยช่วงแล้วก็บ่อวยเนาะ
<laughs> วันนี้มีหมวกด้วยนะหมวกเชื่อมนะ นะบรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มเช่นเคยนะคะ นะเราไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหนเราก็ยังไม่ทราบนะคะ บางทีก็มีแสงแดดออกด้วยนะคะ พอตกเย็นปุ๊บบรรยากาศก็เริ่มครึ้มและครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดูนะต้นโมกนะคะที่นำมาปลูกไว้นะคะตอนนี้ก็เขาเรียกว่ากำลังออก เขาเรียกว่า เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยต้นโมกนะคะ อ่ารูปทรงนะศาลาจะออกมาแบบไหนนี่เรายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยติดตามชมนะในคลิปทุกๆช่องนะคะ
ที่ตรงที่เดิม
ท้องฟ้าวันนี้สวยมากเลยนะคะอู้หรือว่าโทรศัพท์เราสวย ไม่นะท้องฟ้าสีฟ้าจริงๆนะทุกคนดูนะคะ ป๊าดคืองามแท้ ท้องฟ้าสีสวยมากเลยค่ะสีฟ้า
ตรงนี้
นะตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะมาอยู่ใกล้ๆนะองค์ปู่นะตอนนี้ทีมช่างก็กำลังทำงานเอ่อทำบ้านด้านหลังด้วยนะคะนี่นะ เอฟ ซี เพื่อนบ้านนะคะจะชาวจำปาดงนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นสวนมันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางไปบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ไปทางบ้านม่วงนะคะอ่ะถ้าผ่านเส้นนี้ไป ก็จะทางด้านนี้ก็จะไปบ้านนะคะจำปาดง อ่ะกุดเรือคำนะคะทางฝั่งนี้นะคะ อ่ะของเราก็นี้ก็จะอยู่ออกมาทางเส้นเอ่อบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาก็สามารถนะคะ เขาเรียกว่าปักหมุดนะวังปู่นะวังปู่ปาริจิตนะคะ อ่ะรู้สึกว่าฝนจะโปรยโปรยมาแล้วนะคะตอนนี้
ไม่มี
อ๋อไม่มีนะคะลุงช่างบอกไม่มีค่ะเออไม่มีไม่มีนะคะ
ฝนนี่เว้ย
อ่ะไม่พอดีมันรินใส่หัวเมื่อกี้นะ องค์ปู่จ้า
ไม่มี
องค์ปู่อย่าพึ่งฝนมาเด้อองค์ปู่แต่ครึ้มได้ นะขอพรองค์ปู่อย่าพึ่งฝนมานะคะเพราะว่ากำลังเชื่อมอยู่
บานแล้วบ่
นะกำลังเชื่อมอยู่เด้อปู่อย่าพึ่งฝนมาเด้อปู่เด้อ
มันอยู่กลางนี่
ปู่ ให้ฝนพัดพาฝนไปที่อื่นแต่ครึ้มนะขอให้ครึ้มอยู่อากาศเย็นสบาย
บากลางมาพร้อม ที่อยู่ไกลใช่ ตลับเมตรนะเชื่อม
อืม นะแอดชัยก็ใส่หมวกกันน็อกในการเชื่อมนะคะก็จะได้ไม่เป็นอันตรายด้วยนะคะ
ไหน ไหนกันเพื่อน
ใส่หมวกกันน็อกเชื่อม บ่ได้ว่าผ้ากันเปื้อนเด้เด้
กาเชื่อมไม่ใช่หมวกกันน็อกเชื่อม
อู้ลุงช่างก็ได้หรอ บอกว่าแอดชัยใส่หมวกกันน็อก
พูดยังไม่ถูกอยากเป็นยูทูบเบอร์
เชื่อม มันจะได้ไม่อันตราย
พูดยังไม่ถูกเลยเป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้บอกใส่ผ้ากันเปื้อนได้เมื่อกี้น่ะ อ่ะนะคะก็อัปเดตล่าสุดนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ